ให้ความรู้กับเราในหัว ให้ความรู้กับเรานะครับ ในหัวข้อเรื่อง โลกธุรกิจในยุค เอ ไอ ต้องปรับตัวอย่างไรนะครับ อ่านี้เอ่อบังญิฮาดพร้อมไหมครับผม เอ่อเปิดไมค์ด้วยครับบัง
ครับผมครับ ครับไปแชร์แชร์ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ เอ่อครับก็เรียนเชิญบังญิฮาดในช่วงความรู้คู่ธุรกิจได้เลยครับ
แชร์สกรีนนี้
share screen ได้เลยครับ
ขอ share screen ได้ไหมฮะ
ครับ
กดไม่ได้ยังต้องเป็น host ก่อน โอเค เอ่อสกรีน ครับอ่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ อ่าก็ เดี๋ยวนะฮะเห็นไหมฮะ
เห็นแล้วครับผม
เห็นจอ ครับก็ ในในหัวข้อที่ได้รับอามานะห์วันนี้นะครับในเรื่องของ เอ ไอ นะครับกับการเปลี่ยนแปลงโลกยุคใหม่ในธุรกิจนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของการตลาดนะครับผมก็มีโอกาสได้เป็นวิทยากร เกี่ยวกับ เอ ไอ ให้สสวในในภาคใต้นะครับที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ ทางนครศรีธรรมราชสตูลนะครับก็ทีนี้นะครับ มีเวลาจำกัดนะครับผมจะเป็นการแนะนำโดยเฉพาะ เอ ไอ ในด้านธุรกิจนะครับ ซึ่ง โดยเฉพาะการตลาดเนาะตอนนี้มันมันเกี่ยวข้องกับเรายังไงนะครับซึ่งจริงๆมันทำได้ ไปมากมายแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนเป็นจุดที่เปลี่ยนทาง ประวัติศาสตร์เลยนะครับเหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนกับ เอ่อ Microsoft อะครับบอกว่าเหมือนกับเรายุคที่เรามีคอมพิวเตอร์นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันถึงขนาดที่ว่าร้านค้านะครับในจีนเนี่ยซึ่งเขาใช้ เอ ไอ นะครับจีนนี่จะเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อ เอ ไอ เลยนะฮะอย่าง TikTok ของจีนเนี่ยก็จะนำหน้าเราเป็นปีนะฮะ คือตอนนี้ความรู้เรื่อง เอ ไอ ในธุรกิจ บ้านเราจะล้าล้าหลังนะครับกว่ากว่าที่อื่นประมาณหนึ่งปีนะครับ จะมีคนประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ที่รู้ในเรื่องนี้นะที่สามารถที่จะ นักการตลาดหรือว่านักธุรกิจที่ใช้ เอ ไอ มาช่วยในการทำธุรกิจนะครับ ทีนี้มาดูดูคลิปเนาะว่าเขาเขาทำยังไง ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมฮะ
เสียงเสียงไม่ได้ยินครับ
เสียงไม่ดีเหรอครับ
ใช่ครับ
โทษนะก็เอ่อน่าจะแชร์เฉพาะสกรีนถ้าผมแชร์ใหม่ได้ไหม อ่ามันต้องกดแชร์อะไรนะ กดแชร์
เอ่อ
ตอนนี้วังใช้มือถือหรือว่าอะไรครับ
พี่ไหม
ใช้มือถือครับต้องเป็นแชร์ ผม share screen อย่างเดียวจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องแชร์ audio ไปด้วย แต่ว่าปกติมือถือมันอาจจะไม่เข้าอะ
แชร์ ไว้บอร์ดไหม พอไม่ได้ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ไม่ ไม่เป็นไรครับก็เอาเท่าที่ได้เดี๋ยวผมจะบรรยายแทนก็ได้นะครับ ให้ให้เห็นว่าตอนนี้เขาใช้กันจริงๆแล้วนะครับ ให้เห็นภาพเลยว่า เอ ไอ มันเขาใช้กันยังไงนะครับ ตรงนี้คือ การที่ บริษัทยักษ์ใหญ่จีนนะครับใช้นะครับทีนี้เขาสามารถที่จะทำ ถ่ายคลิปตัวเองนะครับโดยที่ ทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ใช้ ChatGPT นะ ในการเขียนสคริปต์ เขียนสคริปต์ทั้งหมด ไปที่ Bing นะครับแล้วก็ใช้ เอาภาพคนเป็นโมเดลทำเป็นอวตารนะครับ แล้วก็ใช้แอป HeyGen นะครับ สามารถพูดเหมือนคนได้มีแอปในการพูด แล้วภาพของตัวเราเองก็จะ นี่คือ เอ ไอ นะครับนี่ไม่ใช่คน นี่คือ เอ ไอ ขายของจริงนะครับนี่คนไทยนะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับก็ทีเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจจริงๆนะครับโดยเฉพาะออนไลน์นะครับธุรกิจออนไลน์ที่เป็นโลกโซเชียลมัลติมีเดียนะฮะ ซึ่ง แต่ในโลกความเป็นจริงนะครับบริษัทโปแลนด์ก็ลองใช้ เอ ไอ ในการมาเป็นผู้บริหารมาเป็นบันทึกการประชุมมา มาทำ Data นะครับ เอ ไอ จะเกี่ยวกับเรื่องของภาษาแล้วก็อะไรวิเคราะห์ข้อมูลอะไรสรุปผลอะไรพวกนี้นะฮะ คือสามารถใช้ หุ่นยนต์นะครับจริงๆแล้วในการที่จะร่วมเป็นเลขาในการประชุมซึ่งซึ่งต่อไปอาจจะมีมากขึ้นนะครับเพราะว่า เอ ไอ นี่เก่งในเรื่องของทางด้านภาษาภาษาศาสตร์มากนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล Data ซึ่งมนุษย์อาจจะจะทำได้ไม่เท่าตรงนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ในเชิงธุรกิจซึ่ง นะครับบิลเกตเนี่ยผู้ที่ทำ ChatGPT นะครับ ก็คือเจ้าของ ChatGPT Microsoft เนี่ยนะครับก็กล่าวว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทศวรรษนะครับ เอ ไอ ของ Google ก็ทำมานานแล้วนะ Google ก็คือเจ้าพ่อ เอ ไอ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่บริษัทเขาเนี่ยกำลังพัฒนาก็คือทำ Google Bard นะครับเข้ามา มามาแข่งกับ ChatGPT นะฮะซึ่งตอนนี้สูสีกันมากเลย อาจจะดีกว่าในในบางมุมด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ต่อมานะครับแม้แต่ทิมคุกของ Apple นะครับก็ใช้นะครับ เอ ไอ ในในเรื่องของการ ดูแลปรับปรุง ลูกค้านะครับ แล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ยซึ่งเป็นคนคนที่ริเริ่มนะครับ ChatGPT บริษัท ChatGPT นะ OpenChat เนี่ยแล้วก็เขาก็ ไม่ได้ทิ้งไปเพราะว่าไปทำรถไฟฟ้าแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาทำบริษัท เอ ไอ เอ ไอ ดอท คอม ของเขานะครับทำบริษัท เอ ไอ ของเขา ก็เขาเขาตอนแรกเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเสี่ยงเขาพยายามที่จะไม่ให้ เอ ไอ เกิดขึ้นแต่ว่าเขาก็ ยอมรับว่าจะต้องต้องมีการใช้ เอ ไอ นะครับพัฒนา เอ ไอ แข่งกับทาง Microsoft แล้วก็ Google นะฮะ ทีนี้ นักธุรกิจดังๆระดับโลกก็ก็มองมุมมอง เอ ไอ ยังไงนะครับเขาบอกว่าเป็น อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับก็คือบอกว่าถ้ามันสามารถที่จะมาแทนมนุษย์จริงๆแรงงานจริงๆก็จะมีประโยชน์ที่ ที่คุ้มค่านะฮะ ส่วน เอ ไอ อีกท่านหนึ่งนะครับ นะครับจิม คามักนะครับจอห์นนะฮะเขาสามเขาบอกว่า เอ ไอ สามารถกระทำก็คือเหมือนกับวิ เทคโนโลยีตอนนี้ก็คือมัน มันไปเร็วก้าวกระโดดแบบ เหมือนกับอายุเป็นเป็นเขาเรียกว่ากราฟแบบ S curve นะครับซึ่ง exponential ซึ่งกำลังแบบก้าวกระโดดเทคโนโลยีที่มีในวันนี้มันมันมากกว่าอดีตนะนะครับ ในในสองสามปีเนี่ยมันพุ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับเขาจะคุยถึงอ่า เขาบอกว่าเขาใช้ เอ ไอ กันตั้งนานแล้วนะนี่ดูดูนักธุรกิจที่เขาใช้กันนะ ตอนนี้การใช้ Chat จี พี ที นะครับโดยเฉพาะ Chat จี พี ที ตอนนี้ดังมากก็คือเขาบอกว่า ตอนนี้เวลาเขา search เนี่ยนักธุรกิจเขา search เนี่ยเขาจะใช้ Chat จี พี ที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Google กับ Google นะครับในการ search ข้อมูลนะครับทำไม แต่มันก็ยังมีมีปัญหาว่ามันยังไม่ได้ว่าดีแบบ perfect หรือว่า เอ่อมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าทีนี้ประเด็นก็คือว่า มันอะจะเข้ามา disrupt นะครับในเรื่องของหลายๆเรื่องเรื่องของ ภาษานะครับด้านเนื้อหานะครับเขาเรียกว่า คือเขาสามารถสร้างเนื้อหาอัตโนมัติได้เยอะมากตอนนี้ครับในโลกออนไลน์เนี่ย นะครับ เขียนบทความเขียนหนังสือหนังสือที่ขายใน Amazon อะไรต่างๆก็มีออกมาด้วย Chat จี พี ที นะครับออกแบบกราฟิกการสร้างสื่อเสียงนะครับวิดีโอแปลภาษานะครับการสร้างโค้ด นะครับโปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้นะครับเขียนโปรแกรมการบริการลูกค้านะครับตอบคำถามแชทบอทพวกนี้นะครับการทำธุรกิจออนไลน์นะครับแพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลการใช้ข้อมูลในอุตสาหกรรมและการสร้างผลงานศิลปะนะฮะ อาชีพที่เสี่ยงตกงานนี่มีอะไรบ้างครับก็จริงๆมันก็ไม่ได้เสี่ยงตกงานนะครับคือมันเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยจะ มาเพียงแค่ disrupt คนที่อยู่ครึ่งๆกลางๆครับ คนที่ คนที่ทำงานไม่มีประสิทธิภาพจะโดน เอ ไอ แย่งงานแต่คนที่มีประสิทธิภาพทำงานสามารถเป็นมีความชำนาญนะครับเฉพาะด้านเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ เอ ไอ เป็นลูกน้องของเขาได้นะครับ ก็เหมือนนี่ครับพวกนะครับนักการตลาดเนี่ยนัก ใช้ เอ ไอ ส่วนใหญ่นักการตลาดส่วนใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ เอ ไอ ผู้ประกาศข่าวก็ต้องใช้ เอ ไอ มา ที่เก่งๆก็ต้องใช้ เอ ไอ ช่วยในการวิเคราะห์ข่าวเนาะ การพนักงานต้อนรับทหาร นะครับ พิสูจน์อักษรอะไรพวกนี้นะครับนักแปลเนี่ยอาจจะโดน disrupt นะครับตอนนี้แปลข่าวต่างประเทศตอนนี้อาหรับฮิบรูอะไรสามารถ ใช้ เอ ไอ แปลได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พนักงานบัญชีฝ่ายบริการลูกค้าบริการจัดส่งการผลิตเภสัชกรบริการขายปลีกรปภยามคนขับแท็กซี่และแพทย์ คืออาจจะไม่ได้รับทั้งหมดแต่ว่าจะมาเป็นผู้ช่วยนะครับให้กับสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ คือคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นก็จะได้เปรียบคนอื่นนะครับทีนี้จริงๆ เอ ไอ มันมีอยู่รอบตัวเราเราอาจจะไม่รู้ตัวอยู่แล้วครับที่ใช้ทุกวันเรื่องอะไรครับก็คือไอ้ระบบแนะนำเนื้อหาโฆษณาทั่วไปที่เราใช้ใน YouTube Facebook Google TikTok เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ TikTok นี่ เอ ไอ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ การระบบแปลภาษา Google นะครับ Google Translate นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้สามารถที่จะอ่าน พูดเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับนอกจากแปลอย่างเดียวแต่เทคนะ แล้วก็สามารถเป็นผู้ช่วยเสมือนจริงนะครับ เอ ไอ ที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ Google Assistant นะครับระบบแนะนำ Google Map นะครับ มันมีการยกตัวอย่างว่าถ้าเราถ้าเราไม่ใช้ เอ ไอ ก็ได้เหมือนเราไม่ใช้ Google Map อะครับเราก็ต้องจำทางเองใช่ไหมเราต้อง เห <laughs> มือนเราเดินทางมาวันก่อนถ้าเราไม่ใช้ Google Map ก็ได้แต่ว่าอาจจะอาจจะบางครั้งอาจจะ เกินข้อจำกัดของมนุษย์ที่ที่ไม่มีเรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้นะฮะ ต่อมาก็คือระบบแนะนำสินค้านะครับตอนนี้ เอ ไอ ก็คือจะจำข้อมูลของแต่ละบุคคลแล้วก็นำเสนอนะครับเหมือนเราเข้าไปในแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็จะจำว่าเราเคยซื้ออะไรชอบอะไรคือเขาอาจจะรู้เรารู้จักเรามากกว่าตัวเราเองนะครับ ระบบเดาคำแล้วก็แนะนำเนื้อหาโฆษณาอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมไปเร็วนะครับก็นี่คือ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องกับเราอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ผมจะแนะนำโปรแกรม เอ ไอ ที่นักศึกษาลูกๆของเราใช้นะครับที่บางทีเราก็ไม่รู้นะครับ อาจารย์เด็กเขาก็รุ่นใหม่เขาจะใช้ เอ ไอ หมดแล้วนะฮะถ้าอาจารย์ไม่สามารถปรับตัวพ่อแม่ก็อาจจะทำให้เด็กไปทำการบ้าน โดยที่ใช้ เอ ไอ พวก Google Bard พวก ChatGPT เนี่ยนะครับ หรือว่าเป็น อื่นๆนะครับการสร้างวิดีโอต่างๆนะครับ เนี่ยผมลองใช้ตัวเนี้ยการทำสไลด์เนี่ยดีมากเลยนะครับแกมมาเนี่ยนะครับทำสไลด์นะครับ ตอนนี้เราสามารถพูดภาษาอังกฤษนะครับ กับ กับฝรั่งทุกหรือว่าภาษาอื่นๆในโลกนะครับมันจะมี เอ ไอ ช่วยให้เขียนข้อความผมยกตัวอย่างเลยนะฮะ มันจะมี เราสามารถสื่อสารตอนนี้ข้อจำกัดทางภาษาจะติดต่อการค้าเนี่ย คุยกับทุกภาษาทั่วโลกเนี่ย เราไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะ เราใช้ เอ ไอ ได้นะครับ โดยที่เราใช้ภาษาแบบงูงูปลาปลาไป นะครับ เอ ไอ ก็จะ generate ข้อความให้ให้ให้เรา สามารถที่จะเขียนข้อความนี่ครับเป็นเว็บอ่า WordTune นะนะ ตอนนี้อ่า ไอเขาเรียกว่า เอ ไอ Generative ตัว tool เว็บต่างๆที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นี้ออกมาเยอะมากนะครับ ออกมาทุกวันนะครับ แล้วแบบเป็นพันๆเว็บ เป็นหมื่นๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นยุคที่แบบ เรียกได้ว่ามีเครื่องมือเครื่องมาเครื่องไม้เครื่องมือนี้เยอะมากนะครับ ในการที่จะเป็นตัวช่วยให้ให้กับเรานะ เนี่ยสมมติผมผมต้องการ พิมพ์ข้อความว่า อ่าผมมีความรู้ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลาผมสามารถได้ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆได้เลยนะครับ สมมติสมมติผมเขียนว่า อ่า I want ผมเขียนมั่วๆภาษาอังกฤษผมไม่ได้ you to know the เขียนแบบมั่วๆนะแบบเขียนแบบภาษาไทย <laughs> important of เอ ไอ สามารถ generate ได้นะครับ เขาจะปรับเป็นภาษาไวยากรณ์ให้ถูกแล้วเรื่องไวยากรณ์ตอนนี้ไม่ต้องสนสนใจแล้วนะฮะ นี่ครับนี่การเป็น rewrite นะฮะ จะมีตัวเลือกเยอะเลยเห็นไหมฮะ The importance of artificial intelligence should be clear to you นี่ก็เป็นการเขียนแบบ แบบหนึ่งนะฮะอันนี้เขียนแบบ casual เขียนแบบเขียนแบบอ่า ศัพท์ที่มันแบบกันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าถึงง่ายๆนะครับ Here's why เอ ไอ important อ่าอันนี้ศัพท์แบบ formal เป็นทางการนะครับอันนี้เอาไปใช้นะครับในการสื่อสารได้เลยนะครับ ในการคุยกับชาวต่างประเทศ ถ้าเราจะใช้พวกเนี้ย นะครับ เราสามารถที่จะอันนี้ formal นะ เราสามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับ It is important for you to understand important แปลนะครับ กดแปลเลย เป็นทุกภาษาทั่วโลกนะครับ เราจะเป็นภาษาอะไรครับ เราจะคุยกับอะไรอาหรับก็ได้ใช่ไหม มันก็ สามารถ อ่านอ่านได้ด้วยนะครับ อ่านเสียงได้ด้วยให้กดตรงนี้นะ เสียง ให้ให้ เอ ไอ อ่านเสียงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ภาษาอาหรับก็สะกดเสียงสระถูกต้องเยอะแล้วนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ เอ ไอ ที่มันเกี่ยวข้องกับ กับชีวิตประจำวันเนาะแล้วก็กับการข้องกับธุรกิจด้วยนะครับ มันจะมีเรื่องของการสร้างภาพนะครับ Midjourney นี่นะครับ เดี๋ยวนี้มีภาพที่ทำโดย เอ ไอ เยอะ แล้วก็ เอ ไอ ยี่สิบ เครื่องมือสำหรับการทำงานนะครับ ทีนี้ มองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะเข้าในเพจ เนื่องจากเวลาจำกัดนะครับ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ จะมีเยอะมากเป็นหมื่นนะฮะแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างให้สักยี่สิบก่อนที่จะจบนี้นะครับ นะครับก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับปรับปรุงการเขียนนะครับ ถ้าเราอยากจะเขียนคอนเทนต์อะไรพวกการตลาดเข้าอันนี้นะครับ อันนิสาเนี่ยครับ .ai เนี่ยครับเป็นภาษาไทยจะ จะเขียนในรูปแบบภาษาไทยได้นะครับเขียนคอนเทนต์ใครที่สามารถที่จะสร้างอะไรนะโพสต์ขายต่างๆนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการตลาด ทูการตลาดการวางแผนชีวิตนะครับ ก็จะมีนะครับในหมวดพวกนี้นะครับสอนต่างๆนะครับ เอ ไอ สอน การลงทุน เอ ไอ เรื่องของ Security นะครับ เรื่องของเวลานะครับ วางแผนวางแผนการเดินทาง นะครับ สร้างภาพ Canva ใช่ไหมฮะที่ที่เราใช้อยู่ นะครับที่ ค้นหาโอกาสในการขายนะครับมีการตัดต่อวิดีโอแล้วก็การสร้าง Presentation นะครับ พวกนี้ เป็นเป็น เอ ไอ ที่เอามาช่วยทำให้คนที่ไม่มีความรู้ สามารถที่จะ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถศึกษาได้พวก ในเวลา ไม่นานนะครับมันจะสะดวกกว่าแต่ก่อน นี่นะครับ ก็จะมีเมื่อกี้ที่ผมเอาจากเพจนี้นะฮะเขารวบรวมให้จริงๆก็มีเยอะเนาะ นี่นะครับคือเหมือน พี ดี เอฟ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเราสามารถให้ เอ ไอ มาเราสามารถที่จะสรุป พี ดี เอฟ สรุป อะไรนะสสอบถามไอ้ที่เราสงสัยได้นะครับ นี่นะครับพวกข้อที่สองนะฮะ Chat พี ดี เอฟ ข้อที่สาม มันจะเป็นเว็บที่เกี่ยวกับรวบรวมเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับเดี๋ยวอันนี้ใครต้องการเนี่ยก็ลองเข้าในเว็บนี้ได้เพจนี้ได้เลยนะครับ มีเด็ดๆเลยนะครับพวกแกมมานะครับแกมมาแอปข้อเจ็ดเนี่ยนะครับ สามารถทำ Presentation นี่แบบดีมากๆเลยนะ เอ่อทำวิดีโอคลิปสั้นเนี่ยตอนที่ใช้ในการตลาดของเราเนี่ยใช้ตัวข้อยี่สิบนะฮะ แล้วก็พวก ปฏิทินพวกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เรื่องเสียง เรื่อง บันทึกชีวิตประจำวันเครื่องมือในการค้นหา ก็ผมยกตัว ยกตัวอย่างที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของ ChatGPT กับ Bing ก่อนที่จะจบนี้นะครับ Chat จี พี ที ไม่ทราบว่ามีใคร จ่ายเงินกับ Chat จี พี ที บ้างครับ เดือนละเจ็ดร้อย เห็นมีบางมารุตนะครับ ใช้จ่ายเงินอยู่นะครับ ของ ที เอ็ม จี เอ แกบอกว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่าแกใช้ ใช้ประโยชน์ทางด้านธุรกิจของของของท่านนะนะว่าเรื่องภาษาอยู่แล้วนะ ซึ่งเราสามารถทำอะไรก็ได้นะฮะในนี้ อ่าคือเราสามารถที่จะ ใช้พูดคุยอะไรก็ได้ มันมีข้อมูลทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ผมก็เคยเอา เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ สามารถทำแผนธุรกิจ สมมุติเราเราจะถาม ตั้งคำถามเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับธุรกิจของเราวิเคราะห์ลูกค้าพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเอาใส่ข้อมูลบริบทให้มัน ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนโพสต์อะไรพวกนี้ก็ได้ เอาข้อมูลธุรกิจเราใส่ มันต้องหลักการก็คือต้องใส่ข้อมูลเป็นบริบทไปก่อน ให้เขาจำลองนะครับ จะจำลองเป็นอะไร จำลองเป็นนักการตลาด จำลองเป็นนักธุรกิจ จะจำลองเป็น เป็นคนดังๆในโลกนี้ก็ได้นะครับ ที่เขามีข้อมูล แล้วก็เราก็ถาม ถามเขา ผมเคยให้เขาจำลองเป็นฮามาสอะไรแบบนี้ เขาก็จำลองได้ อะไรแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับ สามารถสร้างหลักสูตรอะไรพวกนี้ได้นะครับ ฝึกอบรมนะครับ สามารถเขียนคอนเทนต์นะครับ สมมติเราเขียนคอนเทนต์เนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ย ผมก็ถามว่า โอ๊ย โทษนะ ผมก็ถามว่า เนี่ยเขาสามารถเขียนคอนเทนต์ให้ให้เราเป็นข้อๆได้ นะครับ แต่ Bing นี้ก็จะดีก่อนจะจบนะฮะ Bing นี้จะแตกต่างนิดนึงนะครับ Bing ของ ของเออโทษที Bard นะครับ Bard ของ ของ Google นะครับ Bard นี้จะเป็นข้อมูลเขาจะ real time นะครับ สมมุติเราเอา เว็บไซต์หรือว่าเราเอาอะไรไปใส่เนี่ย เขาก็จะเขาก็จะสรุปให้เราได้ สมมุติมันมีข่าว สมมติเราเราถามว่า ข่าวธุรกิจวันนี้มีอะไรบ้างแบบนี้ครับ ข่าวอัปเดตธุรกิจวันนี้มีอะไรบ้าง มันไม่อ่านนะ เดี๋ยวผมพิมพ์ โทษนะหลุดแล้ว หลุดแล้วโอเคครับ ก็ไม่รู้หมดเวลายังฮะ
ครับก็พอดีครับ หมดกำลังจะหมดเวลาพอดีก็
พอดีใช่ไหม
เอ่อท่านใดมีคำถาม
ไม่เป็นไรครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ครับผมท่านใดมีคำถามจะถามทาง บางยีฮาร์ดไหมครับ เชิญได้เลยฮะ